ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงบ่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็คือปลาเมื่อกี้ตอนช่วงรัดกันเมย์ไม่ได้ว่างมาถ่ายนะคะ ก็คือรัดกันเรียบร้อยละ ก็สำหรับเป็นช่วงเวลาที่ต่อจากเมื่อวานเนาะที่เอาปลาลงก็จะมีปลากัดคู่สีทอง อันนี้ได้ไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากอยู่ในมุมมืดเมย์ก็ อันนี้ก็ตักตัวเมียออกเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะอ่ะมีคู่ไหนอีกนะคะ ที่อ๋อคู่รังโฟมคู่นี้ ต้องเบามือเลยค่ะ คู่นี้เป็นปลากัดจีนนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะไข่ อันนี้จะเห็นชัดเลย มันจะเป็นฟองขาวๆค่ะ ต้องสังเกตดีๆ มันจะเป็นเม็ดขาวๆนะ ขาวๆขุ่นๆนี่โอ้อันนี้เห็นชัดเลย มันจะไม่อุ๊ยไปกระเทือนมัน นะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เป็นเม็ดขาวๆเห็นชัดไหมคะ อันนี้ก็คือตักตัวเมียออกแล้วเช่นกันนะคะ คือไปดูมันมากไม่ได้แล้วเสร็จแล้วก็พยายามนะคะ เอาฝาปิดไว้กันลมนะคะ กันแดดกันสปอร์เชื้อโรคค่ะ พี่ครับถ้าตัวเมียขู่ตัวผู้เป็นอะไรไหม จะบอกว่าต้องดูค่ะว่าตัวเมียมันไล่กัดเป็นฝ่ายไล่กัดตัวผู้ตลอดเวลาเปล่า ถ้าไล่กัดตลอดเวลานั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวเมียคุณใหญ่กว่าตัวผู้แบบนั้นนะคะ จะฟลาวคือตัวผู้เจ็บตัวเปล่า ตัวเมียเจ็บตัวเปล่ารัดกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว <laughs> copper วอร์ดสวยมาก เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมว่าอันนี้เราจะไม่มีการใส่ใบไม้หรือใบอะไรไปประกบเลย อันนี้วอร์ดจะมีความเหนียวของเขาด้วยธรรมชาติปกติเลยค่ะ ด้วยอควาแทนนะอันนี้ก็จะเป็นสูตรน้ำสีส้ม คู่นี้น่าจะรอลุ้นเนาะคู่นี้ยังไม่ได้ไข่นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่สาหร่ายเยอะนี่ตัวเมียมันเข้าไปหลบนี่ อันนี้คืออะไรตัวผู้มองไม่เห็นนะเนี่ย คือก็เห็นอยู่แหละ แต่ว่าตัวเมียซ่อนได้ในสาหร่ายเห็นไหมอันนี้จะทำให้มันรัดยาก นึกออกไหมคะ ถึงบอกว่าให้ใส่สาหร่ายน้อยๆ เสื้อนี้ก็น้อยแหละตัวเมียคือได้มุมแล้วไง หลบเลยนะคะ คู่นี้ถ้าไม่รัด 2-3 วันเดี๋ยวจะเอาออก แต่ว่าวอร์ดหนามากหน้าน้ำโดยไม่มีอะไรแบบปิดด้านบนเลยนะ คู่นี้รอ
ได้แล้วพี่
คู่นี้อ๋อคู่นี้ได้แล้วนะคะ รอเป็นตัวนะ ก็วันพอมันจะเริ่มเป็นตัวนะคะวอร์ดจะเริ่มแตกวอร์ดจะเริ่มแตกแล้วบางไปเรื่อยๆ ไม่ต้องตกใจว่าหุยวันแรกอะวอร์ดฟูขนาดนี้เลยมีไข่เต็มเลยทำไมวันที่3วันที่4เริ่มปลาเริ่มเป็นตัววอร์ดจะแตกเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าปลาเริ่มเป็นตัวละโอเค มีคู่ไหนอีกเมื่อวานที่เอาลงแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหูช้าง เห็นไหมถ้าเพาะรังโฟมเมย์บอกแล้ว ขนาดเมย์เองยังดูลำบากเลยนะจ๊ะว่ามันมีไข่อยู่ในนี้แล้วหรือยังแล้วกรณีที่วอร์ดมันหนาๆนะ ดูยากมาก อันเนี้ยแล้วเราจะมาสังเกตว่าเฮ้ยตัวเมียเนี่ย มันหนีหรือยังตัวเมียไข่แฟบหรือยังก็บอกว่าดูยากอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามือใหม่เนี่ยไม่ชำนาญจริงนะคะ จะดูยากมากๆเลยว่ามีไข่แล้วหรือยัง อันนี้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่ารัดแล้วหรือยังนะคะ เพราะมันเลยช่วงเวลามาแล้ว เดี๋ยวดูอาการดูเล็งให้น้องเล็งดูดีๆสักพักแล้วก็ปิดเสมอนะคะ ไม่ให้หวอดแตก อันนี้ก็กำลังไล่กันอยู่เลยค่ะ ปลาจีนสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ ตัวผู้ก็จะถูกกัดฉวัดเฉวียนหางขาดเหมือนกันค่ะ ตัวเมียก็ถูกกัดแล้วตัวผู้จะเป็นฝ่ายไล่ แบบนี้คือโอเคมีโอกาสนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีไลฟ์สดอะไรดีๆเมย์จะไลฟ์สดเป็นช่วงๆ แล้วก็จะพยายามไลฟ์สดทุกวัน อันนี้พอเห็นลูกปลาแล้วแต่ว่าไม่ได้เอาไฟมาส่องเนาะ โอเคค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ